ราคาลำไยที่ตกต่ำต่อเนื่องหลายปีทำให้ชาวสวนประกาศขายสวนลำไย ซึ่งถูกติดป้ายให้พบเห็นตามเส้นทางต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน ขณะที่บางส่วนตัดสินใจโค่นต้นลำไยทิ้ง และหันมาปลูกมะม่วง รวมถึงพืชอื่นอย่างเช่นพริกทดแทน เพราะมีภาระหนี้สินจำนวนมาก จึงตัดสินใจขายสวนใช้หนี้ที่ยังทำอยู่ ก็อยากให้ภาครัฐหามาตรการเข้ามาช่วยเหลืออย่างจริงจัง
ก็มีอยู่ขายทั้งที่ เพราะว่า กู้เขามาเพราะมันไม่ได้ใช้หนี้เขาอะสะสมอะ บางคนก็ปล่อยให้ยึดไป บางคนก็ขายทั้งที่ทั้งนี่ไปเลยอะ
ชาวสวนตกในสภาพที่ อดอยากเป็นหนี้เป็นสิน เนื่องจากราคาผลผลิตตกต่ำนะครับ โดยเฉพาะสวนของผมนี่คือลำไย อย่างปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งตลาดไปไม่ได้ เพราะ ผู้ประกอบการ อ้างเรื่องโควิดนะครับ ลำไยรูดร่วงเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 3 บาท 5 บาท 7 บาท แต่ ค่าแรงคนขึ้น กลับขึ้น เป็น 500 คนเด็ดก็ 300 800 ละ นะ ชาวสวนบางคนนี่ต้องทิ้ง
ข้อมูลของนักวิชาการมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่ศึกษาเกี่ยวกับลำไยระบุว่า ปัญหาที่ทำให้ราคาลำไยตกต่ำเพราะผลผลิตไม่ได้ตามมาตรฐานที่ผู้ค้าต้องการ อย่างเกรด AA มีไม่ถึง30%ของผลผลิตในแต่ละปี หากต้องการแก้ปัญหาต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเกษตรกร และภาครัฐต้องเข้ามาดูแลทั้งกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
ลำไยจริงๆผมอยากสรุปงี้นะคือเราต้องมองทั้งในส่วนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะ ว่าในส่วนต้นน้ำเราจะต้องทำไง มันต้องทำเรื่องคุณภาพ เรื่องของความปลอดภัยเลือกช่วงเวลาการผลิตที่เหมาะสม ส่วนกลางน้ำเนี่ยคือต้อง แปรรูปให้มีความหลากหลายแล้วก็มีระบบการขนส่งที่ดี ส่วนปลายน้ำเนี่ยผมมองเรื่องของ การเพิ่มช่องทางการตลาดโดยเฉพาะตลาดออนไลน์ตลาดต่างประเทศส่วนตลาดต่างประเทศนี่ก็คงต้องไปดูตลาดใหม่ๆตลาดยุโรปอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปดูเงื่อนไขของตลาดเนี่ยว่ามียังไงไอ้นี่ผมคิดว่าภาครัฐต้องให้การสนับสนุนในส่วนของเงื่อนไขหรือการอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ส่งออก
ข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรระบุว่า ในปี 2565 มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนผู้ปลูกลำไยกว่า 130,000 ครัวเรือน จำนวนกว่า 240,000 แปลง มีพื้นที่ปลูกลำไยกว่า 1,030,000 ไร่ คาดว่าจะมีผลผลิตไม่ต่ำกว่า 1 ล้านตัน ซึ่งปีการผลิต 2565/66 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดนโยบาย โดยจัดทำโครงการระบบส่งเสริมเกษตรกรแบบแปลงใหญ่ ที่มีการบริหารจัดการร่วมกัน ให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงาน เพื่อร่วมกันจัดหาปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ และราคาถูกเพื่อลดต้นทุน สำหรับไทยเป็นผู้ส่งออกลำไยรายใหญ่ของโลก จำหน่ายผลสด ตลาดส่งออกที่สำคัญคือประเทศจีน อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ส่วนลำไยอบแห้ง ส่งให้กับประเทศจีน เวียดนาม และฮ่องกง